อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี มาวันนี้มาป่นปลาดุกนี่นะต้มป่นปลาดุกนี่ มีผักกระโดนเก็บผักกระโดนมาแล้ว อันนี้ผักผักเปรี้ยวครับผักเปรี้ยวสำหรับเป็น รสข้าวกับปลานะพี่นะไปใส่หม้อลงไปนะครับ เอฟ ซี ตะไคร่นะครับผมนี่เข้าไปนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะมาครับผม ดูก่อน สวัสดีครับผม ครับบ้านนอกบ้านนา เดี๋ยวเข้าก่อนครับผม เอฟ ซี นะ ต้มปลาดุกนะครับผม ป่นเล่นนี่นะครับ ปลาดุกสองตัว ใส่ขาก่อน นะเอา เดี๋ยวไปจะหมอปั๊บแป๊บนะครับเนี่ยปรุงรส ปลาโถ โอมิไป ไม่ใส่ลายเพราะปลาที่ ปลามกับมีรส อ่ะตัวดีนะครับผมเจีย สุดไผ่สุดไผ่นะครับเด้อ ว่ากันนะครับผม มาเกลือเห็ดขึ้นสั้นนะครับ เอฟ ซี นะ ให้คือกันบ่ได้นะครับเฮานะครับผม ซอสเกลือ ปลาร้ามีทุกบ้าน อ่า ปลาร้าวับเออเฮ้ย น้ำน้อยโพดอีกทีนะเพราะว่าปลาน้ำนี่มันสิ มันสินิ่มยากไอ้มันต้มมันสุกยาก ปลาหน้าฝนปลาอุ้ยหมากัดกันพี่น้องเว้ย ครับเดี๋ยวก็สิเอาน้ำเพิ่มก่อนน้ำมันน้อยโพด เพิ่มน้ำไปอืมอ่าน้ำไม่ได้นะปลามันจะได้ นุ่มสุก อ่ะทางหม้อครับ ให้น้ำเดือดค่อยใส่ปลาคือว่าตามสูตรนี่ห้องครัวบ่าวไทโส้เนาะเอา ห้องครัวจริงยังไม่ได้ใส่เลยใส่ห้องครัวปลอมก่อน ระหว่างที่รอน้ำเดือดเนี่ยเดี๋ยวเก็บยอดกระถิน กินใส่ป่นก่อน เกือบเกือบตาย หักเลยหักเลยเพราะว่า จะได้โป่งไหม โหดไปเลย นี่ครับผมกินกะเพราแรงเข้ามาหนึ่งนะครับทีเดียว ปลอดสารจัว อืมมาสารชัว นะครับผม อืมได้พักเลยผัก กระถินกับผักกระโดนเอา กินกับปน ปลาในที่นี้ สองอย่างนะครับผมโอเค เราจะรอน้ำเดือดนะครับผม น้ำเดือดเลยใช่ไหม ใส่ปลาไปเลยเฮ้ยนะครับ ปลาดุกสองตัวลูกลูกนานะไอ้ที่นะลูกนา ลูกธรรมชาตินะครับผมไม่เป็นลูกซื้อนะไอ้ที่นะ เดี๋ยวลองมาแซ่บรสชาติจะแซ่บกว่าลูกเลี้ยงแน่นอนนะครับผม โอเครอปลาดุกสุกก็เอาขึ้นมาทำป่นนะ เอฟ ซี นะ นี่เตรียมถาดเตรียมถ้วยไว้รองป่นแล้วนะครับผม เอฟ ซี เฮ้ยผ่าเสร็จนี่เลย อ่ะเรียกจับปลาดุกสุกแล้วไอ้ที่นะ สุกแล้วพร้อมที่จะ ทำเป็นเมนูแล้วครับนี้นะครับ สุกหลายบัวแซ่บ จับปลานิ่มๆแล้ว ปลาเป็น โอเค นิ่มเลยที่นิ่มแล้ว อืม สุกแล้ว ไอ้ดุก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  เอากาวก่อนครับกินไง โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ออนไลน์ออนไลน์ อืม นี่เหลือก้าง อืมนี่ก่อน โอ้ยนน ร้านให้ฮะเลย ให้เว่ๆผม เป็ดปูคนใน เอฟ ซี ผมอะ <laughs> ติดเต้นจังเลย อืมโอ้ โอ้ย อยากเอ่ยห้อยดิ เอา เลยถ่ายแล้ว มาใส่ผักใส่หอมเลยนะหอมใส่เลยครับ ใส่หอมใส่ต้นหอม มาเรียบร้อยแล้วหอมนานี่กับปูยากทุกวันนะพ้นนะผม หอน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  ชั่ว เทน้ำซุปใส่ที หอนไปวะ โอ้ กินผักโดนจะใบนะ วากวากวากชุก อ่ะ ใส่ก็พริกป่น โอ้ยหอน โอ้อืม อะไร นี่กินเผ็ดอะไรขึ้น โคเลโคเลโคเลเอาน้ำไหลไปเว้ย อืม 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 เฮ้ยเดี๋ยวเปื่อยอะไรนะครับผม เดี๋ยวเทใส่ถาดเขาเลยเนี่ย What อือหือป่นปลาดุก ลืมซิม โอ้โห ครับผม